ฮัลโหล และแล้วก็มาถึงคอนเทนต์ที่ตัวดิฉันนั้นรอคอยก็คือคอนเทนต์ Styling with me ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง item basic ที่สาวๆทุกคนควรมีนะคะ แล้วก็จะมาทำวิธีการ styling แบบต่างๆนะคะ เสื้อผ้าที่เราควรจะมีติดตู้ไว้เนาะก็คงจะหนีไม่พ้นพวกเสื้อเชิ้ตเสื้อยืด แต่ทีเนี้ยเราจะมา styling ยังไงนะคะ กับเสื้อผ้าน้อยชิ้นแต่ styling ให้ได้ทั้ง ไปทำงาน ไปเที่ยว ไปทำบุญ ไปโรงพยาบาล ไปได้ทุกที่ที่ชีวิตตอนนี้เราจะต้องไปนะคะ ก็คือในช่วงโควิดเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้แบบไปเที่ยวหลากหลายเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็หยิบเสื้อผ้าในตู้ที่เรามีมา styling ในแบบต่างๆ เชื่อว่าสาวๆที่อยู่ในวัยทำงานทุกคนเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้วเสื้อเชิ้ตเสื้อยืด กางเกงขาสั้น กางเกงยีน กางเกงทำงานเนาะ เราจะเอามา styling ยังไงเนี่ยเพื่อให้มันไม่ซ้ำซากจำเจ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนะคะอ๋อแล้วก็ลืมพูดถึงไปนะคะ ก็คือในคลิปทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะใช้เครื่องประดับแค่นี้ มัน styling ได้กับทุกชุดเลยนะคะ เครื่องประดับ basic ที่ทุกคนควรจะมีก็คืออาจจะเป็นต่างหูแล้วแต่เพื่อนๆชอบสีเงินสีทองนะคะ เป็นต่างหูที่แบบใส่ได้ทุกโอกาสทุกเวลาก็จะเป็นต่างหูเล็กๆแบบนี้ หรือว่าใครชอบอลังการที่เป็นห่วงก็ได้ไม่ว่ากันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเครื่องประดับที่คิดว่าเหมาะแก่การ ลงทุนมีเก็บไว้ที่สามารถใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกแบบเลยก็จะเป็นต่างหูสีทองเล็กๆ แล้วก็สร้อยแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเลือกใส่กับเสื้อผ้าได้ง่าย ก็คือแทบทุกชุดเลยแหละ ไม่มีชุดไหนที่จะไม่เข้ากับเครื่องประดับสไตล์นี้นะคะ ส่วนเครื่องประดับแล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ในคลิปทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็จะแชร์ contact ของร้านไว้ให้ โอเค พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
มาเริ่มต้นที่ item แรกกันเลยค่ะ ก็จะเป็นเสื้อกล้ามแขนเว้าเนาะเป็นเสื้อกล้ามทรง rib นะคะ ตัวนี้ก็คือเราเองเนี่ยชอบมาก แล้วก็เลยซื้อมาทั้งสีขาวสีดำเลย สามารถใช้ได้ทั้งวันทำงานแล้วก็วันที่ไปเที่ยว อย่างชุดนี้ค่ะ เราก็ใส่กับกางเกงขาสั้นที่ขาไม่สั้นมากออกแนวขาบานๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเดียวกับกางเกงสแล็กเลยนะคะทำให้ดูลุคไปเที่ยวของเราเนี่ยดูคุณหนูคุณหนูมากขึ้นเนาะ ถ้าเกิดใครกลัวโป๊ไปอาจจะต้องเข้าไปโรงพยาบาลหรือว่าไปห้างอาจจะหนาวเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอาเสื้อ blazer ของเราเนี่ยมาคลุมได้คลุมไหล่ก็เก๋หรือว่าจะใส่ไปเลยก็ได้ ก็เก๋อีกสไตล์หนึ่งนะคะ ดูเรียบร้อยดูหรู นะคะ ถึงแม้ว่าจะใส่เป็นกางเกงขาสั้นก็ตามแต่เนาะ ตัวนี้ค่อนข้างน่ารักทีเดียว กางเกงอีกแบบนึงก็คือเป็นกางเกงยีนขาสั้นค่ะ จะเห็นว่าเรานั้นเน้นกางเกงที่ขาไม่สั้นมากเนาะ ด้วยความที่อายุเยอะแล้วใส่ขาสั้นมากๆก็คงจะไม่เหมาะ เราก็จะเลือกกางเกงที่ขาบานๆหน่อยเพื่อทำให้ขาเราเนี่ยต้นขาเราดูเล็กลงนะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะก็จะเหมาะกับการไปห้างหรือไปคาเฟ่ชิลๆนะคะ จะทำให้ลุคของเรานั้นดูน่ารักทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาก็จะใส่กับกางเกงสแล็กนะคะ ในวันทำงานเนาะ นี้เราใส่เข็มขัดสีดำหัวสีทองเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราและทำให้ลุคนี้ดูมีอะไรยิ่งขึ้น โดยเราเลือกที่จะหยิบ blazer สีขาวทรง oversize มาคลุมทับในลุคนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเท่ให้กับลุคในวันทำงานนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยตัว blazer สีขาวเนี่ยก็สามารถที่จะใส่คลุมไหล่ก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปเลยก็ได้นะคะ โดยตัวมันเนี่ยเนื่องจากเป็นทรง oversize แนะนำว่าให้ถกแขนขึ้น เพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับลุคนี้นะคะ ดูเป็น working woman สุดๆไปเลยจ้า ต่อมาก็จะหยิบเป็นเสื้อกล้ามสีขาวมาใส่สไตล์ให้ดูบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามแบบเดิมเลยแต่เปลี่ยนเป็นสีขาวเนาะ กางเกงก็ทรงเดียวกันกับสีดำเลยค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนกัน ตัวเข็มขัดเลือกเป็นเข็มขัดสีน้ำตาลเข้มหัวสีทองนะคะ เพื่อมาตัดลุคไม่ให้มันดูขาวล้วนจนเกินไป เดี๋ยวจะดูน่าเบื่อนะคะ พอใส่เป็นสีขาวล้วนเนี่ยก็จะดูหวานขึ้น ดูคุณหนูไปอีกแบบนึงจะแตกต่างกับลุคของสีดำเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นเสื้อยืดแขนยาวคอสามเหลี่ยมค่ะ ตัวนี้แบบน่ารักมาก แต่จะบอกว่าตอนซื้อมาผิดหวังมาก เพราะว่าซื้อจากร้านที่ราคาค่อนข้างสูงเลย แต่ว่าผ้ามานี่แบบราคาผ้าไม่น่าเกิน 199 อ่ะ ผิดหวัง ก็ถึงแม้ว่าจะพูดว่าผิดหวังในเนื้อผ้ายังไง แต่ด้วยตัวเสื้อเองที่มันแบบน่ารักมากเนอะ มันก็สามารถ styling ได้ค่อนข้างหลายลุคเลย อย่างนี้ก็ใส่กางเกงสแล็กทำงานนะคะ ตัดด้วยเข็มขัดหนังสีดำหัวทองเหมือนเดิม ก็จะดูเก๋มาก ดูลุคแบบเรียบหรูดูดีสุดๆไปเลยค่ะ ตัวนี้ชอบมากจริงๆหลังจากใส่ออกมาแล้วเนาะ ถ้าเกิดต้องการความเป็นทางการหน่อยก็สามารถที่จะเอา blazer สีดำมาใส่ทับได้นะคะ ดูเก๋ขึ้นมากๆเลย แต่อย่างเราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพนักงานขายเนาะ บางทีต้องออกไปพบลูกค้าต้องแต่งตัวแบบสุภาพมากๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะติดกระดุมเสื้อได้นะคะ ก็จะดูเรียบร้อย ดูเหมาะแก่การไปพบคุณลูกค้าไปพบคุณประธานบริษัทค่ะ ก็จะลองใส่กับกระโปรงทรงสอบดูบ้างนะคะ อยากให้ดูที่ทรงกระโปรงเป็นหลักไม่อยากให้ดูที่ลายเนอะ เพราะว่าลายนี้ก็อาจจะใส่ได้ไม่บ่อย แต่กระโปรงทรงนี้บอกเลยว่าเพื่อนๆควรมีติดตู้เอาไว้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆนั้นดูตัวผอมตัวสูงขึ้นนะคะ นี่ เหมาะกับวันทำงานมากเลย แต่ว่าถ้าคืนวันศุกร์มีว่าจะต้องออกไปปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนสาวเนอะก็แนะนำอันนี้ทรงเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นกระโปรงที่สั้นขึ้นนะคะ เสื้อตัวนี้เนี่ยลุคมันเหมาะกับการไปเที่ยวกลางคืนอยู่เหมือนกันเพื่อนๆก็ดูแบบเหมาะกับวัยเนอะก็คือไม่โปมาก แต่ว่าดูเก๋ดูมีอะไร ดูเปรี้ยวสมวัยไม่เปรี้ยวแซงหน้าเด็กๆนะคะ ต่อมาก็หยิบใส่กับกางเกงยีนขาสั้นตัวเดิมเลย ตัวที่ขาบานเพื่อให้เราดูขาเล็กเนาะ ตัวนี้ก็คือว่าก็ยังดูน่ารักอยู่ดีอ่ะ ชอบมากๆเลยเสื้อตัวนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าผ้าจะบางมากต้องแนะนำนะ ถ้าซื้อตามที่ร้านเดิมอะค่ะ ต้องซักมืออย่างเดียวเลย ถ้าซักเครื่องนะ เสื้อไปเกิดใหม่แน่นอนนะคะ ก็ถนอมถนอมกันไว้เพราะน้องน่ารักมาก อันนี้ก็คือซื้อมา2สีเลยนะคะ สีดำแล้วก็สีฟ้า baby blue ค่ะ ต่อมาก็จะลองใส่ตัวสีฟ้า baby blue กับกางเกงสแล็กสีขาวเนาะ ก็ดูเห็นไหมเพื่อนๆ ดูดี ดูหวานขึ้น ยังไงเสื้อทรงเนี้ยนะคะ คอสามเหลี่ยมเนี่ย มันดูเก๋ดูดีมีอะไรจริงๆเนาะ ก็อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยก็คือหน้าอกเล็กมากด้วยเนาะ ก็ยังไม่ดู ก็ดูแบนอยู่ดีแหละ แต่ว่าเข้าข้างตัวเองอะว่าไม่ดูแบนจนเกินไป ค่ะ ต่อมา basic item สุดท้ายที่สาวๆทุกคนฟันธงว่าต้องมีแน่นอนก็คือเสื้อเชิ้ตธรรมดาธรรมดาแต่ของฉันจะเป็นดิฉันจะเป็นทรง oversize นิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็เอามาใส่กับกางเกง bike short ให้ดูกางเกง bike short เนี่ยก็คือชอบมากมันใส่สบายไงมันเป็นยางยืดไงทุกคนก็วันไหนไปกินบุฟเฟ่ไปกินอะไร หนักๆก็จะแต่งตัวประมาณนี้ใส่เสื้อเชิ้ตกับกางเกง short bike นะคะเพื่อที่เรานั้นจะได้เอวยืดเอวหยุ่นอย่างสบายใจเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเพิ่มความเก๋ยังไงก็ใส่เป็น sport bra ข้างในก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นเสื้อเชิ้ตนั้นคลุมไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะดูเปรี้ยวๆเก๋ๆเนาะ ต่อมาก็จะหยิบเป็นกระโปรงสั้นทรง A มาใส่กับเสื้อเชิ้ตนะ จะบอกว่าเปรี้ยวไม่ไหวนะคะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เสื้อเข้าไปในกระโปรงสักข้างหนึ่งเนาะเพื่อทำให้ลุคนี้ยังดูมีความเป็นแฟชั่นอยู่ ใส่ไปทำงานก็จริง แต่ว่าก็ ยังดูแบบแอบเก๋ไง ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงแบบแฟชั่นแฟชั่นอ่ะ เราก็ต้องแต่งตัวให้มันเก๋ๆนิดนึงนะคะ ให้ดูมีความเปรี้ยว ดูมีความต่างเนาะ หรือว่าถ้าบริษัทไหนมีกฎว่าต้องใส่เสื้อเข้าไปในกระโปรงหรือกางเกงให้เรียบร้อยนะคะ ก็ดูไม่แย่ค่ะทุกคน ก็ยังดูดีดูได้อยู่ ถ้าเกิดเราเลือกลายกระโปรงนะคะ ให้ มีอะไร มีความแฟชั่น มีความเก๋อยู่ แต่ก็แล้วแต่บริษัทนะ บางบริษัทก็คงเห็นว่าไม่เหมาะไม่ควร ถ้าจะใส่แบบลายเสือ ลายงู ลายม้าลายอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูกฎระเบียบของบริษัทเป็นหลักนะจ๊ะ มาค่ะ เดินทางกันมาถึงชุดสุดท้ายแล้วจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตลายริ้วนะคะ สีฟ้าขาวเนาะ ก็วันศุกร์เผื่อบริษัทไหนสามารถใส่กางเกงยีนได้นะคะ ก็ใส่เสื้อตัวนี้กับกางเกงยีนสีขาว ก็ดูเก๋ดูน่ารักอยู่นะคะ ส่วนตัวชอบมากเลย ใส่ชุดนี้บ่อยมากนะคะ ใส่เสื้อเชิ้ตสีออกฟ้าขาวตัวนี้กับกางเกงยีนสีขาว แล้วก็รองเท้าสีแดงบ่อยมาก บอกจริง ในส่วนของเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็สีฟ้าขาวลายริ้วตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ทางเราทำขายเอง แล้วก็กางเกง bike short ด้วย กางเกง bike short จะมีสีขาว สีดำ ลายเสือ ลายม้าลายนะคะ ก็สนใจยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ตัวที่ใส่อยู่เนี้ยเป็นไซส์ L นะคะ จะยังมีไซส์ XL ที่ใหญ่กว่านี้นะคะ จำหน่ายเหมือนกันเนาะ ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ ถือว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยจ้า ขอบคุณมากๆเลย
ก็จบกันไปแล้วกับ Styling with me นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ทางเรานั้นชอบมาก แต่บอกตามตรงว่าตอนทำเหนื่อยโคตรค่ะ เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมา ต้องเต้นเพิ่ม energy ให้ตัวเองระหว่างถ่ายทำด้วยเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วย ให้กำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วเหนื่อยมาก บ๊ายบาย